Service Charge สิ่งเนี้ยถ้าจะเรียกได้ว่ารายได้ที่เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ
นะครับที่ Management Trainee ซึ่งมันก็คือผู้จัดการฝึกหัดนี่แหละครับเขาจะฝึกหัดให้เราเป็นผู้จัดการ
หลังจากที่จบไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำงานได้ที่โรงแรมทุกหัวแห่งหัวมุมเมืองทั่วโลก
อืม
สามารถทนรับได้กับแรงกดดัน เราต้องทนรับให้ได้กับคำพูดของคน เราต้องเป็นคน positive ต่อหน้าลูกค้า
มาเรียนกันที่เอมครับเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แหลงใต้ทองแดงครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราเรียนต่อไหนดีแล้วก็พี่ท็อปครับแล้วก็พี่เต๋ยเราสองคนเหมือนเดิม
และจากปกคลิปนะที่ทุกคนอยากรู้มากๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้หรือว่าเงินเดือนของเด็กการโรงแรมเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่แล้วมันจะไปสุดที่ตรงไหนนะคะ
อืม
ถ้าเราอยากรู้คำตอบเราก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่เลย
อืม
เอ ไอ เอช เอ็ม นะคะแล้วงานโรงแรมจะเป็นยังไงบ้างเงินเดือนจะเป็นยังไงบ้างเราก็ไปดูกันเลยค่ะ
อืม ดูกันเลยครับ
มาทำความเข้าใจกันว่าจริงๆแล้วรายได้กับเงินเดือนมันไม่เหมือนกันถูกไหม
คือรายได้เนี่ยโดยปกติมันจะแบ่งออกมาเป็นเงินเดือนเนาะแล้วก็รายรับอื่นๆซึ่งรายรับอื่นๆเนี่ยสายงานโรงแรมเนาะมันประกอบด้วยหลักๆเลยคือ
Service Charge สิ่งเนี้ยถ้าจะเรียกได้ว่ารายได้ที่เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจคือ
น้ำทิพย์
Service Charge มันดีมากๆ
เออ
เพราะว่ามันบวกจากเงินเดือนเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ benefit อื่นๆสำหรับทำงานสายโรงแรมเนี่ยเช่นกินฟรี
อืม
บางทีก็อยู่ฟรีนะคะ หรือบางทีแบบมีค่าเดินทาง ค่าโทรศัพท์ ก็ถือว่าเป็น benefit เสริมมาจากเงินเดือน มันก็จะเรียกทั้งหมดรวมกันเนี่ยว่ารายได้ค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นนะครับจะมองแค่เงินเดือนอย่างเดียวไม่ได้เนาะเราอาจจะเห็นว่าแบบสายโรงแรมเอ้ยเงินเดือนมันเท่านี้แต่จริงๆมันยังมีเบื้องหลังมันมีอีกเยอะ
อืมอืม ใช่ อีกเยอะมากๆ แล้วก็ service charge นะคะเยอะมากๆ กับอีกสิ่งหนึ่งที่คนไม่รู้เลยคือจริงๆ แล้วสายโรงแรมเนี่ยมี career path ที่ชัดเจนมากนะ
อืม
แบบว่าโอเคเราอาจจะเริ่มด้วยแบบตัวเล็กตัวน้อย
อ่าตัวเล็กตัวน้อย
เป็นแบบว่าทำงานบริการตัวเล็กตัวน้อยไปก่อน
junior junior
แล้วก็เริ่มเริ่มมาเป็นแบบ senior แล้ว
อืม
แล้วก็เริ่มมาเป็นผู้จัดการ เริ่มมาเป็น
อืม
manager ใหญ่ เริ่มมาเป็น จี เอ็ม โรงแรม หรือเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองของโรงแรม
อืม
คือมันโตตลอด
อืม
แต่เพียงแต่แบบมันอาจจะค่อยๆเริ่มจากหนึ่งไปเรื่อยหนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าเราอยากเริ่มที่สิบเลยล่ะต้องทำยังไง
ใช่ครับ ก็คือถ้าเราอยากกระโดดข้ามขั้นนะเนาะ
ใช่
คือต้องรู้จักตำแหน่งงานตำแหน่งหนึ่งก่อนครับชื่อว่า Management Trainee ซึ่งมันก็คือผู้จัดการฝึกหัดนี่แหละครับเขาจะฝึกหัดให้เราเป็นผู้จัดการอ่ะแล้วคราวนี้เราจะเข้าไปสู่ตำแหน่งนั้นได้ยังไงโดยเฉพาะในสายการโรงแรมอ่ะ
ใช่
คำตอบอยู่ที่เอไอเอชเอ็ม
อยู่ที่เอ ไอ เอชเอ็ม นะคะ
นี่แหละครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องเข้าใจผิดกันก่อนนะครับคือน้องหลายคนอ่ะชอบเข้าใจว่าหลักสูตรการโรงแรมเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับอะไรเรียนจบไปทำอะไรจบไปทำ front จบไปทำ food and beverage จบไปทำ housekeeping ก็อ่าอ่านี่นี่เห็นภาพไหมเห็นภาพตามที่เตยทำอ่ะเราต้องแยกก่อนว่าการโรงแรมอ่ะมันแบ่งได้เป็นทั้งการบริการและหลักสูตรที่เป็นการบริหารธุรกิจหรือว่า Hotel Management
และด้วยความที่แบบว่า Hotel Management เนี่ยเราก็เลยได้ไปปริญญาที่เรียกว่า บี บี เอบริหารเลยตรงตัวหลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าแบบเอ้ยเรียนการโรงแรมไปต้องไปทำงานโรงแรมใช่ไหมแต่เราอะจบมาเพื่อบริหารโรงแรม
อืม อืม อืม
แต่ถ้าไม่ชอบ field งานโรงแรมล่ะเราก็สามารถไปเป็นบริหารของที่บริษัทอื่นๆได้อีกนะคะเป็น เอชอาร์
อืม
เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่า service เรียนหมดนะที่บอกเมื่อกี้
อืม
housekeeping อะไรพวกนี้ก็คือเรียนหมดเพื่อให้รู้พื้นฐาน
ใช่ครับ
ใช่แต่เขาจะโฟกัสกับ management มากกว่านะคะ
ใช่
แล้วทำไมต้องที่นี่
เออทำไมต้องที่นี่
เพราะว่า AIHM นะคะก่อตั้งโดยเครือ Minor ใครไม่รู้จัก Minor Group อันนี้คือ Minor Food
Minor Food ครับ Minor Food
อันนี้คือ Minor Hotel
อันนี้คือ Minor Hotel เอาจริงน้องน่าจะรู้จักทั้งเครือโรงแรมแล้วก็ food นั่นแหละแค่ไม่รู้ว่ามันคือไมเนอร์อื
มันเป็นของเครือ Minor แล้วเครือ
ม
Minor นะคะจริงๆแล้วมีโรงแรมกว่าแบบห้าร้อยกว่าแห่งทั่วโลกอะถ้านับเป็นห้องก็คือมีห้องประมาณแบบ
อืม
เจ็ดหมื่น กว่าห้อง แล้วถ้านับจัดอันดับความยิ่งใหญ่ของที่นะคะก็คืออันดับสิบของโลกในแง่ของเครือโรงแรมอะ
อืม top สิบ top สิบ
Top สิบเออฉะนั้นที่ไหนจะมาสอนการโรงแรมได้ดีกว่าโรงแรมที่แบบติดอันดับโลกขนาดนี้ก็เลยต้องเป็นที่ AIHM นะคะเพราะว่าหลังจากที่จบไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำงานได้ที่โรงแรมทุกหัวแห่งหัวมุมเมืองทั่วโลก
อืม
ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งนะคะวันนี้เราก็เลยจะพามาดูบรรยากาศการทำกิจกรรมวันนี้มีอีเวนต์พอดีด้วยโชคดีมาก
วันนี้มีอีเวนต์พอดีด้วย
ใช่แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีสัมภาษณ์น้องๆด้วยนะคะว่าเขาคิดยังไงเออแบบ real user ผู้ใช้งานจริง
อืม อืม อืมผู้ใช้งานจริงของที่นี่
คิดเห็นยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยนะคะอย่าลืมทุกคนนะตอนสุดท้ายรอไว้ด้วยมีทุนมาฝากกันทุกคนด้วยค่ะ
ทุนเจ๋งจริง
ใช่ไป
อืม
We expect our students to be the very first group of Thai G Ms that to be working in the different types of hotels in Thailand and the group. But I said Thai G Ms, but we're also looking at students from all of Southeast Asia. So welcome students from Myanmar, from uh, Cambodia, from the Maldives, and then really reach, be successful in the hospitality industry. So the, I think the most important skills is being able to communicate with confidence. Uh, be able to expose the ideas, be able to think about challenges and problems in a critical manner and come up with solutions and not be able to really express them. ผมพูดไทยได้นิดหน่อยครับ <laughs>
สวัสดีครับ ผมชื่อแอนดรูนะครับ ผมเป็นเด็กนักเรียนปีสุดท้ายหรือปี สาม ที่ AIMS แล้ว จบมาผมอยากทำอะไร หรือว่ามี plan ในอนาคต ส่วนตัวคืออยากเป็นผู้บริหารการโรงแรม และทีนี้ก็มี plan ว่าถ้าจบ AIMS ปั๊บของ Minor เขามีโครงการชื่อว่า เอ็ม ไอ ที หรือว่า Management in Trainee ซึ่งเป็นโครงการ หนึ่ง ปีครึ่งหลักเกณฑ์ก็สามารถจบจาก Bachelor Degree ที่ AIMS แล้ว แล้วก็สามารถมาต่อของโรงแรมได้ ซึ่งเขาก็จะ train เราเป็น Manager หรือว่าเป็น Duty ก็คือขึ้นอยู่กับแผนกที่เราทำก็อันนั้นเป็น goal ของผม ตอนแรกผมมาอยากเป็นเชฟเพราะคุณพ่อเป็นเชฟเหมือนกัน แล้วคืออยากไปด้านสายทำอาหารอยากเข้าครัววันที่เนี้ยได้มาเรียนที่ AIMS แล้วคือมันก็เปิดโลกมาก เขาเตรียมพร้อมให้เราได้เป็นผู้บริหารหรือว่าดูในมุมมองอื่นว่าการบริหารส่วนนั้นจะเป็นยังไง ถ้ามาเข้าครัวก็เราก็ทำคู่กับหัวหน้าเชฟเลยว่าเอ้ยเราต้องคุมยังไง คนนี้ทำอะไรเตรียมอะไรบ้าง ซึ่งมาให้มุมมองอีกมุมหนึ่งสำหรับการบริหารด้วย ก็สำหรับผมผมคิดว่าเงินเดือนแรกที่อยากได้คือ ห้าหมื่น อันนี้คือเริ่มต้น ห้าหมื่น เพราะว่าคิดว่าส่วนตัวผมฝึกงาน สอง รอบ ฝึกรอบแรก Peninsula Bangkok เป็น Sales and Marketing ครั้งที่ สอง ได้ทำที่ Four Seasons เป็น Front Office Trainee แต่ระหว่างนั้นผมก็หาประสบการณ์ไปทำ part time ใน Banqueting ด้วยหรือ เอฟ แอนด์ บี ด้วยก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆเพราะว่าส่วนตัวคือผมคิดว่าทุกแผนกอะมันสำคัญหมดถ้าเราอยากเป็นผู้บริหารพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แปดถึงเก้าหมื่นแปดถึงเก้าไม่ก็แสนหนึ่งแต่ใจคืออยากไปเมืองนอก ซึ่งผมว่าเมืองนอกอ่ะเพราะว่าให้เยอะอยู่แล้วเพราะว่าด้วยค่าที่ค่าครองชีพมันสูงด้วยเพราะว่าเมืองนอกก็แตะได้ถึง ครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่ตามใจ ถ้าอยากเรียนอะไรก็เรียนแค่ขอให้ใจรักเพราะพ่อผมสอนว่าถ้าเกิดเราทำให้ใจรักอะเงินมันมาเอง ไม่ต้องห่วง อยากให้นักเรียนคิดว่า follow your passion เพราะว่า passion คือ key to success ถึงแม้มันอาจจะยาก แต่ว่าเราเจออุปสรรค obstacle อะเรามองว่ามันเป็น stepping stone เราจะได้ grow as a as a person ด้วยอยากแนะนำว่าทำสิ่งที่ใจเราบอกสิ่งที่ใจเรารักครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซอฟนะคะ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่ ไอ เอช เอ็ม นะคะ ปีหนึ่งค่ะ เราชอบภาษาอังกฤษมาก เราชอบแบบอยากจะใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนต่อปริญญาตรีต้องเข้าอินเตอร์สี่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอันนี้เข้ามา แล้วหนูรู้สึกว่าถ้าเข้าอินเตอร์อ่ะเพื่อนเราอ่ะก็ยังเป็นคนไทยปะแต่แค่เป็นคนไทยที่ใช้ภาษาอังกฤษในคลาส พี่คิดดูถ้าเกิดเป็นเพื่อนไทยอ่ะยังไงมันก็ต้องพูดไทยกัน แต่ว่าพอเป็นที่เนี่ยเขาบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทยจริง แต่ที่เหลือเป็นเพื่อนต่างชาติหมด ที่นี่มันทำให้หนูแบบชอบอย่างหนึ่งคือสังคมของเพื่อนอะค่ะ มันไม่เหมือนทำให้เราอยู่ไทยอะมันอาจจะไม่เหมือนเราอยู่สวิตหรอก เพราะว่ามองออกไปก็แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วอะแต่ว่าเพื่อนในคลาสอะถ้าเราพูดไทยอะเหมือนเรา unrespect like disrespect เขาเราไม่เคารพว่าเขาไม่เข้าใจเรา เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนสังคมมัน force ให้เราแบบต้องใช้ภาษาอังกฤษนะ มันก็เลยเป็น campus ที่หนูชอบ อาจารย์อะเขา treat everyone แล้วก็ support ทุกคนอะไม่ว่าคุณจะมีแบบว่าต้นทุนมาเท่าไหร่ อาจจะแบบภาษาไม่ดี หรือว่าคุณไม่รู้จัก hotel มาก่อนเลย เขาจะทำให้เด็กได้กันทุกคนอะเขาจะแบบไม่วัดจากตัวข้อสอบว่าคุณเข้าใจแค่ไหน แต่เขาจะวัดว่าข้อมูลที่คุณได้ไปคุณพัฒนาต่อได้หรือเปล่า ก็เลยชอบวิธีการสอนของเขาที่นี่ จากที่หนูได้ทุนเต็มนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก Saint Regis Bangkok หนูก็จะมีสัญญากับ Saint Regis สอง ปี ก็คือทำงานกับ Saint Regis ตำแหน่ง Junior Manager หนูรู้สึกว่าการทำงานใน Hospitality Industry อ่ะมันไม่ใช่แค่โรงแรม แต่มันคือทุกอย่าง มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับ First thought แบบ Flight Attendant ไหม หรือว่าจะเป็น Air เพราะจริงๆ มันก็คือ Service เหมือนกัน ใช่ แล้วหนูรู้สึกว่าหลังจากที่หนูแบบโตขึ้นแล้วจบแบบ graduate แล้ว หนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากเที่ยว เป็นเด็ก ยี่สิบ คนหนึ่งที่แบบเราอยากท่องเที่ยวอ่ะ แล้วเราสายจบมา Service อ่ะ เราควรไปต่อตรงไหน Flight Attendant ก็เป็นแนวทางที่หนูรู้สึกว่าก็อยากลองทำดู ฐานเงินเดือนในไทยอะค่ะห้าหมื่นมันก็อาจจะแบบว่าสูงนิดนึง แต่ถ้าเกิดเรามองกลับกันว่าไปต่างประเทศ แล้วทำงานใน hospitality industry แบบว่าทำงานโรงแรมอะหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถึง service charge ด้วย หรือว่าขั้นต่ำเงินเดือนอะยังไงต่างประเทศมันน่าจะถึงแสนได้ ก็หนูรู้สึกว่าการสัมภาษณ์อะอย่างแรกคือเราต้องรู้ information เราต้องทำการบ้านของโรงแรมนั้นก่อนว่าโรงแรมที่เขาจะให้ทุนเราอะเขามองหาพนักงานแบบไหน แบบแต่ละโรงแรมมันก็จะมี character ต่างกัน ถ้าเราทำการบ้านไปเราแบบรู้ว่าโรงแรมเนี้ยเขามี insight ยังไง หรือว่าแบบมีภาพรวมยังไง จี เอ็ม หรือว่าคนสัมภาษณ์เราแบบว่า เอช อาร์ เขารู้สึกว่าเอ้ยทำการบ้านเตรียมตัวมานี่ว่าอะไรเงี้ยแล้วที่เหลือก็คือต้องมั่นใจ ไม่ว่าเราจะตื่นเต้นแค่ไหนหนูรู้สึกว่ายิ้มไปก่อนมั่นใจไปก่อน แล้วเขาจะเห็นว่าเราแบบส่ง passion ให้เขาว่าเราอะอยากทำงานด้านนี้จริงๆอะยังไงเขาก็จะเห็น
สวัสดีค่ะ เนเน่นะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ Asian Institute of Hospitality Management ค่ะ หรือว่า เอ ไอ เอช เอ็ม นะคะ ก็ตอนนี้เป็นนักเรียนปี สอง อยู่ค่ะ คือตอนที่เราได้ดูแบบ curriculum เขารอบแรก เราก็เอะแล้วนิดนึงแบบเอ้ยฝึกงานสองรอบ ฝึกงานปีนึงเลยเหรออะไรเงี้ย แต่ว่าพอมองไปแบบคิดดีๆ เออมันก็ดีเหมือนกันแบบเราไม่ต้องอยู่แต่ในห้องเรียน เราไม่ต้องนั่งฟังอย่างเดียว เราไม่ต้องเขียนงานอย่างเดียว แบบที่นี่เขามีให้เราได้ไปแบบที่โรงแรมจริง ๆ ให้เราได้ไปทำกับที่บาร์เทนเดอร์จริงๆ kitchen พวกนี้ก็ได้ไปครัวของเขาจริงๆ ทั้งของอนันตราแล้วก็อวานีเลย คือเอาจริงๆที่เนี่ยเขาสอนมาเพื่อให้เด็กแบบโตไปอยู่ในขั้นของ management trainee เนาะแบบอยู่ในขั้นของระดับ management อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปเริ่มตั้งแต่แรก เราอาจจะเริ่มตั้งแต่แรกในตอนที่เราเรียน เราได้ทำเตียงจริง ๆ เราได้ทำงานจริง ๆ แต่ว่าพอถึงวันที่เราจบออกไปเราไปทำงาน เราก็จะไปเริ่มในระดับสูงขึ้นมาหน่อยนิดนึงค่ะ แปดหมื่นขึ้นค่ะ เออรู้สึกว่าถ้าเราใช้เงินเยอะเราก็ต้องหาเงินเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ขอสตาร์ทที่มันสูงหน่อย สตาร์ทสูงอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องดูที่ skill ของเราด้วย เน่เชื่อว่าที่นี่สามารถ develop เน่ไปให้ถึงในจุดที่เน่มี skill ที่จะสมควรที่จะได้รับเงินเดือนนั้น ก็เราเรียนทั้งหมด สาม ปีครึ่งค่ะ เรามีฝึกงานทั้งหมด สอง รอบรวมแล้วปีหนึ่งแปลว่าเราเรียนในห้องเรียนเรียนทั้งหมดจริง ๆ สอง ปีครึ่ง เราจบไปเรามีประสบการณ์ตั้งปีหนึ่งเลยนะอะไรเงี้ยแบบแล้วเราก็มีความรู้จากในห้องเรียน เรามีความรู้จากการได้ไปทำงานที่โรงแรมจริง ๆ แล้วเราก็สามารถไปต่อยอดทาง management training ของแต่ละโรงแรมได้ค่ะ น่าจะทำให้เงินเดือนขึ้นสูงอยู่ ในสิบปีก็ต้องแสนห้าขึ้นไปอะค่ะแสนห้าขึ้นไปก็น่าจะพอกับประสบการณ์ แต่ว่าเน่เองก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ไปถึงในจุดที่สมควรได้รับเงินมากกว่าแสนห้าจริงๆด้วย การที่เราทำโรงแรมอะค่ะแน่นอนว่ามันต้อง work เป็นทีมอยู่แล้วว่าทีมเวิร์กสำคัญมากจริงๆอะถ้าเราคิดว่าเราอยากทำงานโรงแรม เราต้องสามารถทนรับได้กับแรงกดดัน เราต้องทนรับให้ได้กับคำพูดของคน เราต้องเป็นคน positive ต่อหน้าลูกค้า เราต้องมีทีมเวิร์กที่ดีจริงๆ เราต้อง communicate ในโรงแรมอย่างเงี้ย communication สำคัญมากจริงๆ พูดได้ว่าเน่ได้มาหลายอย่างมากเน่โตขึ้นมากๆเน่เรียนรู้ทุกอย่างเยอะมากๆจริงๆจากการฝึกงานแค่ระยะเวลา หก เดือนอะมันสามารถเปลี่ยนให้เน่เป็นคนอีกคนหนึ่งได้ในทางที่ดีขึ้น more professional แล้วก็ more confident ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเคียนูแวนคาเวนเบิร์กครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Asian Institute of Hospitality Management First Semester ครับ ที่ผมเรียนที่นี่เพราะว่าพ่อแม่มีเอ่อโรงแรมที่ภูเก็ตครับ ชื่อ Sensitive Hill ผมก็เรียนเกี่ยวกับโรงแรมที่ Head Start เหมือนกันครับเออ in the future ผมอยากเป็น จี เอ็ม ครับ หลังจากเป็น จี เอ็ม เสร็จก็ดูว่าจะเป็น ซี อี โอ ได้ไหมครับ อะไรแบบนี้ ที่ผมอยากเป็น จี เอ็ม เพราะว่าผมชอบทุกอย่างเลยครับ เกี่ยวกับ hospitality ยกเว้น housekeeping ครับ เพราะว่า housekeeping มันยากครับ แล้วเราต้องล้างขี้ด้วยอะไรแบบนี้ แล้วมีฝุ่นเยอะด้วยครับ แล้วผมแพ้ฝุ่นครับ ไม่ชอบฝุ่นเลยครับ
เรียนที่นี่เราไม่ต้องลงไปทำจริงถูกไหมเรา
ทำจริงครับ ผมไป housekeeping ที่อวานีครับ ตรงนี้เลยครับโรงโรงแรมอวานีเลยครับ ล้างของแขกแล้วมีด้วยครับ อะไรแบบนี้ <laughs> เอฟ แอนด์ บี Service ครับ แล้วก็ Bartending ครับ ผมอยากทำงานเป็น bartender ครับ หลังจากเสร็จที่นี่ First job ประมาณ สี่หมื่น ครับ พออยู่ได้ครับเอ่อประมาณ สองถึงสาม แสนครับ สองถึงห้า แสน คือแบบเป็น จี เอ็ม เลยครับ Enjoy life ครับ คือแบบไม่ต้องเครียดครับ อะไรเกิดขึ้นอะไรแบบนี้อะไรแบบนู้นก็ be confident in yourself and also รักพ่อแม่ครับ แล้วก็รักครอบครัวให้สุดๆเลยครับ <laughs> แค่นั้นมาเรียนกันที่เอมครับเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แหลงใต้ทองแดงครับ มาเรียนกันที่ Hospitality Industry ครับ โรงเรียนชื่อ Asian Institute of Hospitality ครับ ผมรออยู่ แรงแรงตายนี่มามาแรงตายกับผม
Hi, it's Arnaud from France. I'm twenty-two years old and it's my first semester at the Asian Institute of Hospitality Management. Actually, I really enjoy this place because it's a really professional setup and environment situated between two hotel property, two five-star hotel. We have the opportunity to train ourselves with real guests, and that's make a real difference. Finger crossed, I hope to be in ten years G M, General Manager of hotel, so I will stand out and work out for, and I think I can do it. I hope I will get a really good position, and I'm expecting between two thousand five hundred U S D to three thousand U S D, finger crossed. I think to suit my lifestyle and my way of life, around six thousand U S D could be really good. For me, internship is really essential when you are studying hospitality, because hospitality is really practical and it's not only theory, and you have to put all your learning in reality, and sometimes the reality is really different. And also, internship helps you to define in which department you wanna do your career in the future.
When I was in middle school, I was a really good student. I had a one issue. I didn't know what I wanted to do in the future. So I think I should tell to myself, be open-minded and experience different study on different internship. I study law, then finance, I done internship, and finally I ended up working in hotel, and I never feel working in this before the last two years, and now I feel really happy about my choice. So I think changing of study is not an easy thing because it's quite challenging and you need to think about our future, where you see yourself in ten years. For myself, I couldn't see me ten years working in finance in an office and sitting at a desk all day looking at numbers. I really enjoy speaking with people and I want also to travel the world and work in different environments. So I think hospitality suits me really betterly than uh, finance. Hey, salut, c'est Arnaud et je suis étudiant à AIMH, l'Asian Institute of Hospitality Management, et c'est mon premier semestre ici. Si t'aimes voyager, si t'aimes étudier l'hôtellerie et si t'as envie de t'ouvrir à de nouvelles cultures et rencontrer des personnes super sympas, viens étudier ici.
อ่ะ
ช็อกช็อกตอนนี้ทุกคน
อ่ะ
ทุกคนงง
ตอนตอนนี้
ไฟมืด
ตอนนี้อยู่ดีๆก็มืดถูกไหม
ไฟมืดแล้ว
ก็หลังจากที่อยู่ที่นี่มาหนึ่งวันหนึ่งวันเต็มๆนะครับ
ใช่
สังเกตได้เลยจากฟ้าที่มืดไปแล้วก็มีหลายอย่างที่เราค้นพบ คืออย่างแรกครับให้เป็นข้อมูลไว้ก่อนคือนักศึกษาของที่นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นต่างชาติทำให้บรรยากาศการเรียนเป็นนานาชาติมากๆแม้แต่อาจารย์ผู้สอนน่ะมีอาจารย์คนไทยอยู่จำนวนสิบเหรอ
ใช่ หนึ่ง
หนึ่งคนถ้วนเนี่ยนะ
ทวนไม่แล้วแบบว่าเราเราฟังจากน้องมาใครที่คุ้นเคยกับการเรียนอินเตอร์มาก่อนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเรียนอินเตอร์มันไม่ได้ต้องพูดภาษาอังกฤษหรอกเพราะว่าพอเราพูดภาษาอังกฤษบางทีโดนเพื่อนแบบเฮ้ยแกพูดภาษาอังกฤษทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นที่เนี่ยพออยู่ในระดับแบบอุดมศึกษาอะไรเงี้ยเขามองว่าการพูดภาษาไทยต่อหน้ากันอะคือการแบบไม่ให้เกียรติคนที่ไม่เข้าใจเว้ย
คือ อืม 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 อืม
มันดีมากเพราะว่ามันทำให้แบบถ้าเราอยากให้เกียรติเพื่อนที่ไม่เข้าใจเราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษไง
อืม
มันเลยเหมือนยิ่ง force ให้น้องที่แบบบางทีอาจจะยังไม่คล่องภาษาอังกฤษมากอะยิ่งแบบโอ้โหเติบแบบก้าวกระโดดไปอีกนะคะ
อืม ไม่รู้ว่าแบบจะมองว่าแบบพี่ท็อปอวยหรือเปล่านะแต่จริงๆอ่ะเท่าที่เคยไปมาหลายที่อ่ะก็ที่นี่อ่ะกล้าแนะนำน้องน้องๆหลายคนที่อยากเรียนต่อด้านการจัดการโรงแรมได้เต็มปากเลยนะว่านี่คือหนึ่งในที่ที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะถ้าน้องคนไหนอ่ะอยากเรียนต่อในด้านการโรงแรมอ่ะที่นี่ชัดเจนมากตั้งแต่หลักสูตรที่คุณภาพสูงระดับโลก
อืม ใช่ใช่ คือเขาก๊อปมาเลยนะไม่ได้แบบว่าทำตามนะ
อืมเขายกยกมายกมาเขายกมาจากอ่าเลโรชอ่ะเนาะ
copy paste ใช่ พูดถึง copy แล้ว paste เฉยๆนะไม่ใช่ก๊อปแบบนั้น
อืมอืมนอกจากใน part การเรียนที่มันคุณภาพแล้วอะหลังจากที่จบไปมันมี career path ที่ชัดเจนก็อย่างที่เราคุยกับน้องๆหลายคนที่กำลังเรียนอยู่ที่นี่เนาะเราจะได้ยินคำนี้บ่อยมาก Management Trainee จี
Management Trainee
เอ็ม เห็นไหมแล้วเราจะได้เห็นสิ่งที่เขาคาดหวังในการเรียนที่นี่คืออันนี้เขาคาดหวังจากความเป็นจริงนะแล้วก็ความสามารถที่เขาคิดว่าเรียนที่นี่เราจะมี
ใช่ แต่ ยอมรับว่าที่นี่ค่าเทอมค่อนข้างสูง
อืมค่าเทอมค่อนข้างแรง
ใช่อันนี้ขออนุญาตพูดแบบรวมเพราะว่าที่เนี่ยนะคะเรียนทั้งหมด สาม ปีครึ่ง จะเป็นการเรียนรวมกับการฝึกงาน
ใช่
ในระหว่างฝึกงานเนี่ยเราอาจจะได้เงินเดือนค่าตอบแทนด้วยเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า
ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆอืม
full service ขนาดนั้น ฉะนั้นแบบขออนุญาตไม่คิดแล้วกัน
อืม อืม
แปลว่า สาม ปีครึ่งเนี่ยค่าเรียนทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นเรียนหลักสูตรไทยที่แบบเป็นเรียนของหลักสูตร
อืม
La Roche นะที่แบบเรียนที่ไทยทั้งหมดเนี่ยสามปีครึ่งจะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาท
อืม อืม ประมาณประมาณหนึ่งล้านสี่แสน
แต่อันนี้คือรวมหมดฉะนั้นถ้าใครอยากหารก็ลองหารดูได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าอยากจะเรียนที่
อืม
La Roche เลยค่าเทอมจะอยู่ที่
อืม ประมาณสามล้านห้าขึ้นอยู่กับค่าเงิน
แล้วก็อาจจะรวมค่าใช้จ่ายอื่นๆนิดๆหน่อยๆฉะนั้นมันเป็นเงินที่ค่อนข้างสูงเนาะ
อืม
โรงแรมในไทยนี่เป็นเมืองท่องเที่ยวมากเลยนะ แต่ จี เอ็ม ทั้งหมดคือชาวต่างชาติที่บินมาดูงานที่ประเทศเรา และก็เป็น
อืม
จี เอ็ม คือดูแลเองทั้งหมดอ่ะ
อืม
ฉะนั้นเขาอยากส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยแหละมีศักยภาพพอเป็น จี เอ็ม เองเลย แล้วก็แอบสัมภาษณ์น้องมาคะเงินเดือน
อืม
จี เอ็ม เนี่ยเฉลี่ยที่ประมาณ ห้าถึงหกแสนบาท
โหอืม
เฉพาะรายได้นะยังไม่รวมแบบ benefit อื่นๆอีก ฉะนั้นแบบ จีเอ็ม
อืม
เป็นตำแหน่งที่อยากส่งเสริมให้น้องทุกคนแบบที่เรียนที่เนี่ยเขาอยากเป็น จี เอ็ม กันมากๆเลยนะคะแต่ด้วยความที่ค่าเทอมค่อนข้างสูงเนี่ยที่นี่ก็เลยมีทุนให้
อืม ใช่ครับก็มันมีทั้งทุนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
จะเป็นทุนที่ทางโรงแรมเขา support เนาะเงื่อนไขมีแค่ต้องจบไปแล้วจะทำงานกับโรงแรมที่เรา support ครับแล้วก็มีทุนห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าข้อดีของทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเรามองว่าเอ้ยเราติดทุนใช่ไหมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งลองมองว่าเราเรียนฟรีจบมามีงานดีๆ
แค่สองปี การันตีทำงาน
รองรับอยู่อ่ะอันนี้น่าเรียนขึ้นแบบสุดๆอ่ะ
ใช่ แล้วระหว่างใช้ทุนเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหใช้ทุนหนูต้องทำงานปีสองปีไม่ใช่เงินเดือนได้หมดสวัสดิการได้หมดเขาแค่อยากได้คนเก่งๆคือเขาอะยอมลงเงินล้านสี่อะเพื่อสร้างบุคลากรขึ้นมาเขาต้องการบุคลากรนี้แหละที่เก่งๆอะมาพัฒนาโรงแรมเขา
ใช่ ใช่ อืม อืม
แล้วโรงแรมที่สนับสนุนทุนแบบนี้นะคะเป็นโรงแรมแบบในเครือไมเนอร์ที่เป็นโรงแรมแบบใหญ่ๆห้าหกห้าดาวทั้งนั้นเลย
อืม อืมสุดท้ายเราก็อยากกระซิบว่าคืออันเนี้ยมันดีจริงในสายการจัดการโรงแรมที่อยากเรียนอ่ะก็คืออยากแนะนำต่อจริงๆเพราะฉะนั้นน่ะน้องคนไหนที่สนใจอ่ะกำลังใกล้ถึงเวลาเข้าแล้วอยากให้รีบมาสมัครก่อนที่นี่จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่านี้แต่ว่าจะแข่งขันสูงไง
คือแค่นี้ก็เต็มแล้วนะคือแบบเนี่ยคนฟังมาถึงตรงเนี้ยโหมีอวยชัวร์แกไม่ได้อวย
เออ ใช่ไหม อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงให้รู้ว่าแบบฉันไม่ได้อวยจริงๆคือที่นี่แบบฟังแล้วมาดีมากจริงๆคือถ้าใครอยากรู้เนี่ยมาดูด้วยตัวเองดีกว่า
ลองอืมอืม ก็ ใช่ครับลองศึกษาดูเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็อยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยเรามีทำคลิปเต็มไว้ให้แล้วนะคะก็ไปดูได้เลยใครมีคำถามสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย